สวัสดีครับ มาพบกับช่องNa Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ Huawei Y7Pro2019 นะครับ ว่าขั้นตอนการเปลี่ยนจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องนำซิมออกก่อนนะครับ เพื่อจะทำการเปิดฝาหลังนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้พลาสติกบางๆนะครับ สอดลงไปใต้ฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำการเลาะ เพื่อเปิดฝาหลังนะครับ ก็ สอดเข้าไป ทุกมุมนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะนะครับผม รุ่นนี้ฝาหลังจะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ ง่ายต่อการเปิดนะครับผม พอฝาหลังเริ่มอ้าแล้วนะครับ เราก็ จะทำการเปิดฝาหลังนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับผม ระวังสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ เพราะว่าสายแพรจะติดกับ ฝาหลังนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เราก็นำ ที่ค้ำนะครับ มาค้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการ เปิดฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ เพื่อจะ นำสายแพรสแกนลายนิ้วมือออกนะครับผม พอเราเปิด ฝาครอบเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้คีมนะครับ แกะสายแพรสแกนลายนิ้วมือที่ติดกับฝาหลังออกนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้คีม แกะสายแพรแบตสายแพร ก้นชาร์จนะครับ แล้วก็สายแพรหน้าจอนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ไขควงนะครับ ไขน็อต เพื่อ จะเปิดฝาครอบ ก้นชาร์จนะครับ เพราะว่าเราต้อง แกะออกนะครับ เพราะว่าสายแพรหน้าจอจะสอดเข้าทาง ด้านทางก้นชาร์จนะครับ อันนี้เราก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา แกะหน้าจอกันนะครับ อันนี้ผมได้ใช้ลมร้อนเป่าให้กาวมันคลายก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม แล้วก็ใช้พลาสติกบางๆแผ่นเดิมนะครับ สอดเข้าไปใต้จอนะครับ แล้วก็ ทำการลูดได้เลยนะครับผม ถ้าไหนกาวเหนียวๆนะครับ เราก็จะใช้ที่จุบจอนะครับ ช่วยดึงนะครับ แล้วก็ทำการสอดแผ่นพลาสติกไปใต้จอนะครับผม แล้วก็ทำการลูดนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปิดหน้าจอนะครับ เราต้องมาทำการ แกะ สายแพรก้นชาร์จด้วยนะครับ เพราะว่าจะมี สายแพรจอนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมไว้กับ สายแพรก้นชาร์จนะครับ เราต้องแกะออกก่อนนะครับ พอหลุดแล้วเราก็ทำการงัดจอออกได้เลยครับผม อันนี้จะเป็นจอเก่าที่เราแกะออกมานะครับผม ต่อไปนะครับก็ทำความสะอาด คราบกาวที่จอให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทำการ ลงกาวนะครับ ให้ทั่วๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะลงกาวนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ อย่าให้มีเศษกระจกนะครับผมเดี๋ยวเวลาเราลงกาวไปแล้ว แล้วเราเอาหน้าจอใส่ไปแล้วนะครับ มันจะเกิดการบิ่นนะครับ พอเราลงกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำหน้าจอที่เราได้เทสก่อนหน้านี้นะครับ ก็ประกบใส่เลยนะครับผม วางให้ลงล็อกนะครับ เล็งให้ตรงให้ลงล็อก แล้วก็ ทำการกดนะครับ ไล่ทีละมุมนะครับ อย่ากดแรงนะครับ เดี๋ยวหน้าจอจะแตกนะครับ พอเราใส่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ลงมุมเรียบร้อย เราก็มาทำการใส่ สายแพรหน้าจอนะครับ แล้วก็รีดสายแพรจอนะครับผม แล้วก็จะมีสายแพรตรงด้านล่างนะครับ สายแพรจอนะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็ใส่ให้กลับไปที่เดิมนะครับผม นะครับ แล้วก็ นำฝาครอบ นะครับ ที่มีลำโพงนะครับ มาครอบตรง ใต้ ก้นชาร์จนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตกลับนะครับ อันนี้ข้างต้นนะครับน็อตที่เราไขออกนะครับเราวางเป็นระเบียบแล้วนะครับเวลาเราไขกลับก็จะไขเข้ากับจุดเดิมเลยนะครับ พอไขเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ นำ สายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับผม มาเสียบกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็กดให้ลงซ็อกเก็ตนะครับผม หรือว่าเราจะหา อะไรมาค้ำก่อนก็ได้นะครับค้ำฝาหลังไว้นะครับแล้วกดให้ลงซ็อกเก็ตนะครับ อันนี้เรากดสายแพรสแกนลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำ ฝาครอบเมนบอร์ดนะครับผมมาครอบกลับไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ ไขน็อตกลับไป ให้เหมือนเดิมนะครับ พอเราไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็นำฝาหลังนะครับ มาปิดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับกดไล่ตามขอบตามมุมให้เรียบร้อยนะครับให้ลงล็อกนะครับผม อันนี้ก็ เสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าจอของ Huawei Y7Pro2019 เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านใดนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ